สวัสดีครับผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในงานเปิดตัว Hollyland Lark Max นะครับเป็นไมโครโฟนไร้สายตัวใหม่จาก Hollyland นั่นเองนะครับตัวไมค์เนี่ยจะมีฟีเจอร์เด็ดๆอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาลองถามคนในงานนี้กันดูเลยว่าเขาชอบอะไรในตัวไมค์ตัวนี้บ้าง
สำหรับงาน Hollyland Lark Max ที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วแบรนด์ Hollyland ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักของคนในวงการในเรื่องของระบบ system การทำงานต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของ Wireless Transmitter แต่ว่าวันนี้ครับเราก็มีในเรื่องของ Product ก็คือเจ้าตัว Hollyland Lark Max ซึ่งเป็นพระเอกของงานในวันนี้ ซึ่งก็เปิดกิจกรรมเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็มี demo ให้ผู้ที่สนใจ Influencer Media ต่างๆ เข้ามาทดลองกันในงานนะครับ
ตัว ไมค์ Lark Max เนี่ยครับมีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับหลาย ๆ ตัวด้วยกัน อย่างตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว อี เอ็น ซี หรือว่า Environment Noise Cancelling นะครับที่ช่วยตัดเสียงรบกวนนะครับอย่างเป็นธรรมชาติ ปกติแล้วนะครับถ้าหากว่าเราจะเปิดตัว Noise Cancelling เนี่ยนะฮะเสียงของเราเนี่ยจะมีอาการที่รู้สึกว่าผิดธรรมชาติ แต่ว่าด้วยระบบ อี เอ็น ซี ของทาง Hollyland ครับทำให้เสียงที่เราพูดออกไปยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับเหมือนกับเวลาที่เราพูดตามปกติ แต่ว่าเสียงรบกวนน้อยลง รวมถึงนะครับตัว noise floor นะครับที่สูงมากนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เดซิเบลนะครับทำให้เวลาที่เราเผลอตะโกนนะครับหรือว่าใช้เสียงดังเสียงที่ดังมากๆเนี่ยจะไม่เกิดอาการ peak นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับเขายังใช้ตัวเทคโนโลยีเฉพาะของเขานะครับที่เรียกว่าตัว Max Timbre นะครับทำให้เนื้อเสียงเนี่ยมีความอิ่มสูงนะครับรองรับช่วงเสียงที่กว้างทำให้ได้เสียงที่มีคุณภาพมากกว่าที่เคยนะครับอย่างเช่นสโลแกนของเขาเนี่ยที่ว่า Stereo Audio in your fingertip ครับ
ประสบการณ์การใช้งาน Hollyland Lark Max นะครับผมเอาไปถ่ายแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มา คือเราเข้าใจแหละว่ามันเป็นไมค์ clip on สำหรับการ record เสียงพูดสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ teaching content creator คุณถ่าย document คุณอะไรมันใช้งานได้หมดนะครับผมผมได้มีโอกาสได้เริ่มทำเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ถ่ายสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็คือการชงกาแฟ เพราะมันจะมีเสียงเยอะนะ ก็คือเป็น sequence ง่ายๆครับผมเอาไมค์ไปจ่อตามจุดต่างๆ ก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานง่าย pairing ได้กับได้ทั้งกล้องโทรศัพท์มือถือ iOS Android ได้หมดเลย
เมื่อกี้เนี่ยพี่ใหญ่ลองใช้ไมโครโฟนตัวนี้ในงานนะฮะต้องบอกว่าตัดเสียงรบกวนออกมาได้ดีมากๆ นอกจากนั้นเองเนี่ยตัวไมโครโฟนมี memory ในตัวครับ เราสามารถบันทึกเสียงเข้าไปในตัว memory ของไมโครโฟนได้เลย ซึ่งทาง Hollyland บอกว่าเจ้าไมโครโฟนตัวนี้สามารถบันทึกเสียงได้นานถึง สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
สิ่งแรกที่เราประทับใจเลยคือวัสดุของเขาคือดีมากนะครับ เราจับไปเนี่ยคือมัน มันดีอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะพูดไงต้องลองมาจับเองอ่ะคือวัสดุเขาเขาดีมากจริงแล้วก็ตัวไมค์เนี่ยสิ่งที่เราแบบอีกอย่างนึงที่เราชอบมากเลยคือเขามีเป็นแม่เหล็กนะเป็น magnet อย่างเงี้ยคือปกติไมค์เราต้องถ้าไมค์หนีบเงี้ยเราต้องหนีบตามตัวใช่ไหมฮะแต่พอเป็น magnet อย่างเงี้ยเราสามารถแปะได้เลย จุดไหนก็ได้ ซึ่งซึ่งมันดีมากมันลดความรุงรังลดความเกะกะ จากการต้องหนีบไมโครโฟนเนี่ยไปไปได้เยอะมากๆครับ รวมถึงก็มีพวก Noise Cancelling มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นแบบเยอะแยะมากมายนะสำหรับใครที่แบบกำลังหาพวกไมค์ wireless รุ่นใหม่ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ Hollyland Lark Max นะฮะ
จริงๆแล้ว larkmax เนี่ยมันก็เป็นซีรีส์รุ่นที่ สาม น่าจะ gen สาม แล้วนะครับ ตอบโจทย์มาสำหรับคนทำงานคอนเทนต์ที่ซีเรียสมากขึ้นครับ มีตัว dial ด้านหน้าซึ่งถือว่าค่อนข้างสะดวกครับตะกี้ลองหมุนละที่ที่ตัวที่ตัวนี้นะครับที่ตัวนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างสะดวกมากขึ้น เวลาปรับใช้เนี่ยก็เข้าถึงได้รวดเร็วนะครับได้ถึงรวดเร็ว คราวนี้เรื่องของ gain noise เสียงเนี่ยยังไม่ได้ลองขนาดนั้น ตัวนี้กำลังลอง record อยู่นะครับว่ามันเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีการตัด noise cancelling เหมือนที่ present บอกครับก็มีตัด noise เสียงรบกวน ตอนนี้ถ้าเกิดกล้องนี้นะครับ น่าจะมีเสียงเพลงที่เบาลง แต่ถ้าเกิดจากกล้องเนี้ยเสียงเพลงน่าจะดังอยู่นะครับ ก็เรียกว่าใช้งานที่มันยืดหยุ่นแล้วก็หลากหลายมากขึ้นครับ
ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว station ที่เขาวางตัว Hollyland Lark Max ให้ลองนะครับ ในส่วนของตัวกระเป๋าที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าดูดูดีดูพรีเมียมแบบนี้เลยเนาะก็ก็ เหมือนจะซีลกันละอองน้ำกันอะไรมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็มีสายรัดข้อมือแบบนี้ สวยดี แล้วก็เป็นเคสกันกระแทกนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็น partition ที่แบ่งสำหรับใส่ตัว ไมค์นะครับ แล้วก็ partition สำหรับตัวอุปกรณ์จะอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งด้านในก็จะมีเป็นสายต่อเป็น สามจุดห้า นะครับ เป็นพอร์ต ที อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ยู เอส บี-C นะครับ สามารถใช้งานกับคอมพิวเตอร์ที่เป็นพอร์ต Type C หรือว่าสมาร์ทโฟนที่เป็นพอร์ต Type C ได้ทันทีเลย ส่วนอันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัว wind muff นะครับมาให้ สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ ในกล่องของเขาตรงนี้ แล้วก็ตัวเคสของตัวไมค์นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น charging case เป็นตัวสำรองแบตเตอรี่ของไมไมโครโฟนด้วยในตัวนะครับ ถ้าเราเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวไมค์อยู่ด้านในแบบนี้ ตัวเคสเนี่ยค่อนข้างที่จะ solid พอสมควรนะครับ แข็งแล้วก็ดูพรีเมียมพอสมควรเลย ด้านล่างก็จะเป็นบอกสถานะตัวแบตเตอรี่ของตัวเคสนะครับ ถ้าเราเปิดออกมาก็อย่างที่เห็นจะมีไมค์ด้านในนะครับ ตัวไมค์เนี่ยจะมี หนึ่ง ตัวรับนะครับ แล้วก็ สอง ตัวส่งนะครับ ก็คือตรงนี้ไปติดที่กล้องใส่สายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อเข้ากับกล้องแล้วก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ชาร์จนะครับ ส่วนตรงนี้มีพอร์ตหูฟังด้วยนะครับ เอาไว้มอนิเตอร์เสียงจากไมค์ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปตรงนี้ ถ้าเราใช้งานจริงๆ มันก็จะเป็นตัวหนีบ hot shoe แบบนี้ได้เลย อ่าซึ่งปกติไมค์พวกนี้ที่เป็นคลิปหนีบ hot shoe แบบนี้จากที่เคยได้ลองอ่ะมันค่อนข้างที่จะแน่น ตัวนี้ทำออกมาได้ โอเคเลยนะครับ ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมไม่หลุดง่ายนะครับ ไม่ต้องกังวลว่า hot shoe เราจะมีปัญหา อันนี้ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย ตรงนี้ชอบมากนะครับ มันเป็นตัว Multi Control ใช้กดเพื่อจะเป็นเมนูใช้ปรับ volume ปรับเลือกการตั้งค่าต่างๆ เขาจะไม่มีตัวปุ่ม ที่จะกดขึ้นลงมาให้นะ อันนี้ใช้เป็น dial ตรงนี้ ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะ touch screen operate ได้เลยนะครับ ว่าจะ เปิดปิดไมค์ปรับตั้งค่าเสียง noise cancelling อะไรต่างๆ นานาจะกด record อะไรอย่างนี้ หรือจะใช้ dial ตรงนี้หมุนก็ได้ ที่รู้สึกว่าหน้าจอมันเล็กมัน control ไม่ถนัดก็ใช้ dial ตรงนี้หมุนได้เลยนะครับ ตัวไมค์ส่งสัญญาณเนี่ยจะไม่มีหน้าจอใช้การเปิดปิดแล้วก็ control จากตัวรับอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นปึ๊บก็จะขึ้นมาแล้วว่าไมค์สองตัว แล้วก็เราจะ control อะไรเราก็ touch screen ได้หรือจะหมุน dial ตรงนี้ในการ control ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเราหมุนทันทีเลยก็จะเป็นการปรับเลเวลแล้วก็เลือกสวิตช์เอาว่าจะเป็นเลเวลซ้ายขวา output input อะไรต่างๆ เพราะตัวนี้มันเป็นสเตอริโอไมค์ด้วยนะครับ ส่วนตัวส่งสัญญาณเนี่ยตัวแคปซูลไมค์ค่อนข้างใหญ่ นะครับ ตัวนี้โอเคเลยออกแบบมาได้ดีพอสมควรแล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าวัสดุมันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมดูแข็งแรงพอสมควร มีพอร์ตเสียบไมโครโฟนลาวาเลียแยกนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถกด เอ่อเป็น noise cancelling ได้นะครับ รวมถึงปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ record ได้ด้วย มี internal memory แปด กิกสำหรับตัวไมค์นะครับ สามารถ record เสียงกันได้ยาวๆ แต่สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปกติไมค์ที่เป็นแบบว่าแม่เหล็กติดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยไอตัวแม่เหล็กมันจะค่อนข้างเทอะทะ ตัวนี้เขามาแบบเล็ก ๆ อย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะ ติดแบบเนี้ย ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวก หรือถ้าเราไม่ใช้ลักษณะนี้ เขาก็ยังคงคอนเซปต์ที่เป็น คลิปหนีบตรงนี้ได้อยู่ เราสามารถที่จะ หนีบใช้ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเค ตอนนี้ก็ทดสอบการใช้นะครับตัวไมโครโฟน Hollyland Lark Max นะครับกับตัวสมาร์ทโฟนเนาะก็ทดสอบเสียงให้ดูแล้วกันว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือใช้กับสมาร์ทโฟนได้เลยนะ เราแค่เลือกเป็น ยู เอส บี ไมค์ ก็เรียกได้ว่าเป็นไมโครโฟน wireless ที่จะเอามาใช้จริงจังเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงเลย การออกแบบเรื่องของการ operate การตั้งค่าต่างๆ รวมถึงฟีเจอร์ที่เขาคิดมาให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้ไมโครโฟนไร้สายที่ใช้งานจริงจังตัวนี้น่าสนใจเหมือนกัน
แล้วพบกันที่ Big Camera ทุกช่องทางออนไลน์ แล้วเจอกันนะคะ